นี่นะครับนี่คือลูก Nologo นะครับ นี่นะครับ สังเกตนะครับเพื่อนๆใบมันจะเต็มนะครับไม่ใช่ใบครึ่งเสี้ยวนะครับ มันใบเต็มนะครับก้านใหญ่ๆนะครับเราลดต้นทุนคือ เราไม่ต้องไปห่อแพ็กเกจจิ้งนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ1หลอดมี12ลูกนะครับ ตีเล่นตีกันในครอบครัวนะครับตีกันสนุกๆนะครับ คุ้มมากเลยนะครับราคานี้ตอนนี้ลูกขนไก่ขึ้นราคาครับ พอลูกขนไก่ขึ้นราคาเนี่ยราคานี้แล้วได้ราคาได้ของแบบนี้หาไม่ได้แล้วนะครับ ไปเทียบกันได้เลยนะครับราคาที่ผมให้นะครับ390นะครับ แล้วขนแบบนี้นะครับในท้องตลาดหาไม่ได้แล้วนะครับ หาไม่ได้แล้วจริงๆครับเพื่อนๆไปดูได้นะครับนี่นะครับนี่ให้ดูนะครับ ให้เทียบดูได้เลยนะครับดูได้เลยนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับสั่งได้นะครับของมันมีจำนวนจำกัดนะครับผมก็ไม่แน่ว่าการนำเข้าล็อตถัดไปเนี่ยราคามันจะขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ลูกขนไก่เนี่ยราคามันแรงมากนะครับเพราะว่าขนมันหายากครับ ขนในท้องตลาดมันหายากนะครับ ท่านใดได้ไปใช้ก่อนก็ประหยัดก่อนนะครับ ขอบพระคุณมากครับ